โสดซึคงคำนี้ดังมากในญี่ปุ่น
สวัสดีค่ะพอลลี่นะคะ วันนี้พอลลี่อยากเล่า
ความสัมพันธ์รูปแบบใหม่ของคู่แต่งงานญี่ปุ่นไม่ใช่การหย่าแต่คือการจบสถานะผัวเมีย
ค่ะ
แต่ยังอยู่ร่วมกันแบบเพื่อนร่วมทีม ต่างคนต่างใช้ชีวิต แต่ยังแชร์บ้านแบ่งหน้าที่ดูแลกันในฐานะครอบครัว เหมือนเป็นการแต่งงานแบบแฟร์ๆเพื่อไม่เสียภาพลักษณ์แต่ไม่ต้องผูกมัดกันเหมือนสามีภรรยาอีกแล้ว มันเลยเป็นคำหนึ่งที่ดังจนมีทั้งหนังละครรายการทีวีเอาไปพูดถึงเยอะมากทำไมโสดซึคงถึงดังมาก เพราะคู่แต่งงานญี่ปุ่นจำนวนมากไม่อยากหย่าแต่ก็ไม่อยากเป็นผัวเมียกันแล้ว เอ้า หลายคู่ไม่อยากเสียภาพลักษณ์ตายมันค้ำคอ ไม่อยากให้ลูกหรือคนรอบข้างรับรู้ว่ามีปัญหา แต่ขณะเดียวกันก็เหนื่อยกับบทบาทสามีภรรยาจนอยากคืนอิสระให้กัน โสดซึคงเลยเป็นทางออกแบบกลางๆที่ไม่เจ็บตัว อยู่ด้วยกันแบบเพื่อนร่วมทีมลดความอึดอัดใจ หลายคู่เลือกอยู่บ้านเดียวกัน แต่คนละห้องคนละเวลาคนละไลฟ์สไตล์ ช่วยเหลือกันเท่าที่จำเป็นเหมือนเป็นครอบครัวธุรกิจ เหมือนได้พักจากบทบาทผัวเมียแต่ยังไม่ต้องแยกที่กันอยู่ ไว้เจอ อี พี หน้านะ บอกเลยไม่ควรพลาด